เริ่มกันที่สถานการณ์ในอิสราเอลนะคะ หลังจากที่เมื่อไม่กี่ชั่วโมงที่ผ่านมาคุณผู้ชมกลุ่มฮามาสมีการปล่อยตัวประกันออกมา สอง คน และรายงานก็คาดกันว่าในเร็วๆนี้นะคะ ตัวประกันอีก ห้าสิบ คนจะได้รับการปล่อยตัว ขณะเดียวกันค่ะสหรัฐซึ่งถือว่าเป็นพันธมิตรสำคัญของอิสราเอลนะคะ ก็ออกมาเรียกร้องขอให้ทางอิสราเอลเนี่ยเลื่อนการโจมตีฉนวนกาซาออกไปก่อนนะคะ เพื่อให้มีเวลาเจรจากับกลุ่มฮามาสมากขึ้น เพื่อที่จะให้ปล่อยตัวประกันที่เหลืออยู่ค่ะ ตัวประกันที่ถูกปล่อยตัวทั้งสองคนนะคะ เป็นหญิงสูงวัยชาวอิสราเอลค่ะ ที่ชื่อว่าโยเคเวตลิปซิสนะคะ อายุ แปดสิบห้า ปี และนูริตยิกชักนะคะ วัย เจ็ดสิบเก้า ปี โดยคณะกรรมการกาชาดสากลค่ะ ได้ส่งรถพยาบาลมารับทั้งคู่ออกจากฉนวนกาซาเพื่อเดินทางเข้าสู่อียิปต์และส่งต่อไปยังโรงพยาบาลในกรุงเทลอาวีฟเมืองหลวงของอิสราเอล โดยทั้งลิปชิสแล้วก็ยิซักนะคะ เป็นตัวประกันคนที่ สาม และ สี่ ที่ได้รับการปล่อยตัวจากกลุ่มฮามาสต่อจากจูดิธ รานัน แล้วก็นาตาลี รานัน สองแม่ลูกชาวอเมริกัน ซึ่งถูกปล่อยตัวเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาค่ะ กลุ่มฮามาสระบุว่าการปล่อยตัวประกันเพิ่มอีก สอง คนนะคะ เป็นไปเพื่อเหตุผลด้านมนุษยธรรม โดยมีอียิปต์และกาตาร์เข้ามามีบทบาทเป็นตัวกลางในการพูดคุยค่ะ นอกจากนี้สำนักข่าวท้องถิ่นหลายแห่งในตะวันออกกลางนะคะ รายงานว่ากลุ่มฮามาสอาจปล่อยตัวประกันที่เป็นชาวต่างชาติ หรือว่าบุคคลสองสัญชาติเพิ่มอีก ห้าสิบ คนในเร็ววันนี้ค่ะ โดยจนถึงเวลานี้นะคะ ตัวประกันที่กลุ่มฮามาสยังควบคุมไว้ในฉนวนกาซา มีจำนวนประมาณ สองร้อยยี่สิบ คน ขณะที่สำนักข่าวนิวยอร์กไทมส์ค่ะ รายงานวันเสาร์ที่ผ่านมาโดยอ้างคำให้สัมภาษณ์ของเจ้าหน้าที่ระดับสูงรายหนึ่งที่มีส่วนร่วมในการเจรจาปล่อยตัวประกัน ระบุว่าข้อเสนอจากฮามาสตอนนี้นะคะ ก็คือให้อิสราเอลหยุดโจมตีทางอากาศก่อน เพื่อให้สามารถรวบรวมข้อมูลเกี่ยวกับตัวประกันทุกคนได้ และโดยหลักการนะคะที่จะปล่อยตัวประกันทั้งหมดมีข้อยกเว้นว่าตัวประกันที่เป็นทหารอิสราเอลจะต้องแลกเปลี่ยนด้วยการปล่อยนักโทษชาวปาเลสไตน์ในเรือนจำของอิสราเอลออกมา เจ้าหน้าที่รายดังกล่าวระบุว่าข้อเสนอให้อิสราเอลหยุดถล่มฉนวนกาซาและการแลกตัวประกันนะคะก็ถูกส่งไปยังอิสราเอลแล้ว แต่ว่าทางอิสราเอลยังไม่มีท่าทีตอบสนองกับเรื่องนี้แต่อย่างใด ขณะเดียวกันแหล่งข่าวเปิดเผยว่าทำเนียบขาวกระทรวงกลาโหม และกระทรวงต่างประเทศของสหรัฐนะคะ ได้เพิ่มการร้องขอไปยังอิสราเอล ให้ชะลอการโจมตีภาคพื้นดินเอาไว้ก่อน เพื่อให้เวลาสำหรับการเจรจากลุ่มฮามาสในการปล่อยตัวประกันเพิ่มขึ้น อย่างไรก็ตามประธานาธิบดีโจไบเดนค่ะให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนว่าตนจะไม่สนับสนุนให้มีการจัดทำข้อตกลงหยุดยิงจนกว่ากลุ่มฮามาสจะปล่อยตัวประกันทั้งหมดนะคะ โดยนายแมทธิวมิลเลอร์ค่ะโฆษกกระทรวงต่างประเทศสหรัฐ ระบุว่าการที่สหรัฐไม่เห็นด้วยกับการหยุดยิง ในช่วงเวลา
Mechanism to ensure that aid comes through the Rafah crossing consistently.
นี้นะคะ เพราะว่าจะ เป็นการเปิดทางให้กลุ่มฮามาสกลับมาตั้งหลักและรวบรวมสรรพกำลังเพื่อก่อเหตุร้ายได้อีกค่ะ
ติดตาม PPTV HD 36 ได้ทุกช่องทาง และอย่าลืมกด Subscribe พร้อมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดข่าวสารและคอนเทนต์ดี ๆ อีกมากมาย